สวัสดีครับอิ๋ว Channel บรรยากาศเช้าๆอ้อมใหญ่ ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่ง ยามเช้ามันสิมีหมอก แต่ว่าสวยออกมาจักหน่อยก็สิร้อน เริ่มสิ อุ่นๆขึ้นแล้ว มันก็สิมีหนาวแต่ช่วงเช้ากับช่วงแลงเท่านั้นล่ะ ก็สิเริ่ม ปกติแหน่แล้ว ช่วงที่ผ่านมาก็คือหนาว โอ้หนาวคัก ถีบจักรยานหลายๆนี่พม่าเดะ จักมาถูกรึบ่ถูก รัฐบาลบ่เฮ็ดหยัง มีแต่เต้อาชีวะเลาเฮ็ดผู้เดียว บ่ช่วยเลามันก็บ่ไหวแหล้ว โอ้พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ ขึ้นสูงเติบแล้ว อีกครึ่งชั่วโมงก็แปดโมงแล้ว คนใช้มอไซค์หลาย สะดวก เบิ่ง ขี่จักรยานมานี่ก็มีแต่พม่าเดะนี่หิ้วปิ่นโตนี่ หิ้วปิ่นโตนี่ของแท้เดะพม่าเลย หลายโพด นี่ผู้หนึ่งย่างอยู่นี่ก็แม่น ทาแก้มขาวๆนี่แม่นแล้ว บ่ทันเอารถลงครับ เพราะว่ารถยังหลายอยู่ มันบ่ทันแปดโมง ผมเปิดบ้านมาถ่ายคลิปซื่อๆปกติก็เปิดแปดโมงแหละ คือเก่าเหมือนเดิมรอให้เพิ่น ไปเบิดก่อนเราจั่งลง เอาลงไปกับคนบ่ทันมาคือเก่า ลูกค้าก็สิมาสวยๆหลังจากเปิดบ้านแล้ว มื้อนี้วันพุธ วันพุธที่เท่าไหร่แล้ว ยี่สิบสองแล้ว อาทิตย์หน้าก็แม่นสิ้นเดือนแล้ว แต่ว่าปีนี้เร็วอยู่เดะ ปีกายนี่ช้า เพื่อสิสิ้นเดือน หม้องนี้ยังถือว่าน้อยเดะ ไปเบิ่งหน้าโอโนโน่นี่โอ้ย รถไปแทบบ่ได้คนหลายแล้วก็ขายของพร้อมมันเป็นหน้าโรงงาน ทั้งคนเข้างานพร้อม พู้นน่ะทางโค้งทางหน้าพู้น พอรถสิเลี้ยวเข้าทางโค้งมันเลยติด มันเป็นสามแยก มียามเช้ากับยามแลงเท่านั้นล่ะ รถ หนาแน่นรถหลาย สวยๆมาก็ปกติ พอช่วงเพิ่นเข้างานกับเลิกงาน ผมอยู่ร้านผมบ่ได้ไปไส ผมก็อยู่จั่งซี้ล่ะ ถ่ายคลิปหน้าบ้าน แล้วก็ย่างไปเลาะๆนี่ มันบ่คือเราอยู่ต่างจังหวัดอยู่บ้านนอกเดะ บ้านนอกนี่โอ้ยเราไปทุ่งไร่ทุ่งนา บ่อึดแต่หม้องสิถ่าย การหาอยู่หากิน แต่ขึ้นมานี่แล้ว อยู่แต่นี่ เอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ อิ๋ว Channel อีกประมาณยี่สิบนาที ผมก็สิเอารถลงเปิดร้านตามปกติ สวัสดีครับ